ต้องบอก4ไฟต์ติดต่อกันแล้วครับ 10 หมื่นครับ ดวงสมพงษ์ก็หลังจากชนะมา2ไฟต์ติดกันวันนี้ก็สะดุดไป เอาละครับมาต่อกันเลยครับ คู่นี้ครับเป็นคู่ค้ำของรายการระหว่างอิทธิฤทธิ์ เอื้อสัมพันธ์ครับพบกับทางด้านเดชพิทักษ์ ส.รัตนกุล อิทธิฤทธิ์ครับหรือนายสำริดประภาอายุ 23 ปีนะครับจากอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์ค่าตัวไฟนี้ 15,000 บาท ส่วนทางด้านเดชพิทักษ์ครับหรือนายศักดิ์สิทธิ์ นะครับอายุ 21 ปีจากน้ำโสมอุดรธานีค่าตัว 15,000 บาทเท่ากัน อยู่อุดรครับแต่ซ้อมอยู่สกล เดชพิทักษ์ครับค่ายมวยส.รัตนกุลอยู่แถวสกลนครครับ อิทธิฤทธิ์ เอื้อสัมพันธ์เนี่ยซ้อมอยู่ 96 ปีนัง มีคุณตี 96 ปีนังนะครับดูแลอยู่ ปล้ำกับพวกบางพลีน้อยนี่ เขาบอกว่าหมัดแรงครับแต่เสียอย่างครับเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิด อิทธิฤทธิ์ ปล้ำในกันอยู่ครับ แม่บอกมาได้คางผมแข็งครับ แม่อยากลองเดชพิทักษ์บอกอยากลองครับ เตะซ้ายเข้าไปอิทธิฤทธิ์ โอ้กลับมานี่3ฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครเลยครับอิทธิฤทธิ์ชนะคะแนนสอนสิงห์สุวิทย์ยิมชนะน็อกเทพกรเล็กอขวัญเมืองยกที่2และก็ล่าสุดชนะเด่นหนองแกเมืองดอกบัวนะครับ ส่วนเดชพิทักษ์ครับแพ้คะแนนชูเจริญดาบรันสารคามชนะคะแนนลายครามสุวิทย์ยิมและล่าสุดครับชนะคะแนนสี่จ่าเกียรติบรรจง ก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แหละครับ2ไฟต์นี้ก็ไม่แพ้ใครนะฮะโอ้โหโดนศอกเนี่ย บอกผมได้อยู่ครับจัดมาให้หนักๆเตะซ้ายเข้าไป โอ้ภาพช้าๆนี่ออกอาวุธได้รุนแรง ทักทายแล้วครับยกที่2ผ่านไปแล้วครับ ความเป็นไปได้อยู่ทางด้านอิทธิฤทธิ์ครับได้เปรียบอยู่ 5-3 ยกที่3ครับว่ากันต่อ กลัวข่าวจริงหรือเปล่าครับอยากรู้เดี๋ยวดูเอา นั่นแหละครับเดชพิทักษ์จับได้ไป โอ้โหเข่าขวาเข้ามา กรรมการชุมพลนินตยศนะครับเป็นผู้ชี้ขาดโอ้โหโดนแข้งซ้ายยังเดินต่อแม่ เป็นมวยสายถึกและบึกบึนจริงๆครับเดชพิทักษ์ โดนแล้วไม่มียุบมีย่นนี่มีศอกอีกที อิทธิฤทธิ์ต้องระวังแล้วครับ มีหมัดมีแข้งตอนนี้เน้นหนักๆย้ำเข้าไปโอ้โหเดชพิทักษ์เขาไม่กลัวครับ บีเข้าไป ยังถีบสกัดเอาไว้ โอ้โหโดนหมัดครับ เฉียวไปนิดเดียวเอง มีแข้งขวาอีกครับเดชพิทักษ์มาครบเครื่องจริงๆครับ โอ้โหนี่จะเดินหน้าแบบไม่กลัวเลยสายตาจับจ้องไปที่อิทธิฤทธิ์ครับ สาดแข้งขวานำไป ปล้ำในกลัวหรือยังอิทธิฤทธิ์เข่ามาแล้วนะ เดชพิทักษ์เดชพิทักษ์ตีเข่าขวา มีโต้เหมือนกัน แต่ยังตีไม่ได้ครับเนี่ยตั้งขาไว้ก่อนครับ ถอยถอยแล้ววางแข้งซ้ายดูครับเดชพิทักษ์ก็เดินหน้าปล้ำในตีเข่าเข้าไป สลัดไม่หลุดแล้วตีเข่าขวาไปมาเรื่อยๆครับเข่าขวาอีกทีโอ้โห เอา แม่โดนเข่าแล้วที่มีสะเทือน อิทธิฤทธิ์ ทำไมนายเป็นอย่างนั้นล่ะครับ โอ้โหโดนเข่าแล้วมียุบมีย่นให้เห็นเลยเมื่อสักครู่นี่โก่งโค้งเลยครับ แม่ที่เขาพูดไว้นี่เหมือนจะจริงหรือเปล่าครับ เอาครับแต่ก็ยังไม่จบครับคุณผู้ชมต้องลุ้นกันต่อ แต่ความเป็นไปได้ตอนนี้ครับกลับมาอยู่ที่เดชพิทักษ์ ส.รัตนกุลครับได้เปรียบ3ช่วงตัวครับ แกเตะขู่นี่แกเตะหนักจริงๆนะอิทธิฤทธิ์เนี่ย เดชพิทักษ์มีลูกโต้ตลอดเลยครับดูเข่าแล้วมีกระเด้งกระดอนครับ ต้องมาว่ากันครับยกต่อไปครับ ตอนนี้ผ่านไป3ยก3ช่วงตัวครับเดชพิทักษ์ได้เปรียบอยู่ เอาละยกที่4ว่ากันต่อ ถอยอิทธิฤทธิ์ถอยดักเอาแต่เดชพิทักษ์ไม่สนใจครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียว ไปแล้วครับเดินต่อเนื่องครับ เจอบทเบียดเบียดเข้าไปดิ จะไหวไม่ไหว แยกออกมาครับกรรมการชุมพล ตีเข่าซ้ายครับเดชพิทักษ์เดชพิทักษ์ ยังเดินหน้าต่อมีซ้ายจับแล้วครับโยนมาแข้ง โอ้โหตีได้ไม่ได้โดนไม่โดนแกตีไว้ก่อนเลยครับ เดชพิทักษ์ จับตี โอ้โหเริ่มปล้ำในได้แล้ว ลำบากแล้วครับอิทธิฤทธิ์ โอ้โหดูครับวงในแกกินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เดชพิทักษ์อิทธิฤทธิ์จะทำยังไงครับ โอ้โหที่เขาบอกว่าเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดนี่ ถ้าจะเป็นไปได้แล้วครับโอ้โหดูครับในนี่ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห เข่านี่ไม่ไหวจริงครับมาเป็นชุดครับโอ้อิทธิฤทธิ์ ต้องยอมแล้วครับ โอ้โหเห็นเข่าเห็นระเบิดจริงๆ นี่ครับดูมาเป็นชุดเลยครับ นี่ครับตีได้เป็นชุดเลยแล้ว ตีก็ไปที่พุงกะทิครับจะแจ้งเหลือเกินครับ ดูจังหวะนี้กรรมการชุมพลเห็นท่าสู้ไม่ไหวนี่ยุติการชกเลย โอ้โหอ้วมเข่าครับ เรียบร้อยครับก็เป็นอันว่าทางด้าน นี่แหละครับเดชพิทักษ์ ส.รัตนกุลครับชนะคะแนนชนะน็อกนะครับอิทธิฤทธิ์ เอื้อสัมพันธ์ไปในยกที่4นี่ครับเรียบร้อยเลยครับผู้ชนะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาชมอีก2คู่ครับ